นนิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรง ฟังแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ จงฟังอย่างตั้งใจแล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ยเด็กเด็กจ้าชวนกันมาฟังนิทานนิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรงฟังแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้จงฟังอย่างตั้งใจแล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย
นิทานเรื่องหัวผักกาดยักษ์ กาละครั้งหนึ่ง มีคุณตาอยู่คนหนึ่ง ปลูกหัวผักกาดในแปลงผัก คุณตารดน้ำพรวนดิน
เจ้าหัวผักกาดโตเร็วๆเป็นหัวผักกาดหวานหวานเป็นหัวผักกาดหัวใหญ่ๆเลยนะ โอ้โตเร็วๆโอ้ลดลดลดเยอะๆเยอะๆโอ้ โตมากเลยเนี่ยเด็กๆเห็นไหม รดให้ทั่วเลยเนี่ยเห็นไหมเออ เต็มแปลงไปหมดเลยโอ้รดไปน้ำเยอะๆ
วันรุ่งขึ้นเมื่อคุณตามาที่แปลงผัก ก็พบหัวผักกาดยักษ์งอกขึ้นมา คุณตา กำลังเดินไปเห็นหัวผักกาดยักษ์
โอ้ หัวผักกาดหัวเบิ่มเลยโอ้ โอ้หัวเบิ่มเลยอ่ะวูดีใจมาก
คุณตา ออกแรงดึงหัวผักกาด
ต่อไปฝากยายให้ลองดึงหน่อยสิเออฮึบ โอ้ยโอ้ยฮึบ
แต่ แต่หัวผักกาดก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย คุณตาจึงเดินไปตามคุณยายให้มาช่วย
ยายยาย ยายเอ้ยยายมาช่วยดึงหัวผักกาดไปสิ มามา มา มา มาแล้วมาแล้วมา ยายมาแล้วโอ้ยหัวผักกาดแค่นี้ตาเนี่ย ไม่มีแรงดึงได้ยังไงล่ะ มา ยายช่วยจับตรงนี้นะเออพร้อมกันนะ
ยายจับเอวตา ทั้งสองจึงออกแรงดึงหัวผักกาด
เอาอือ เอาอือ เอาอีกทีนึงสิหนึ่งสองสามเอาอือ
แต่เจ้าหัวผักกาดก็ยังไม่ขยับอยู่ดี ยายจึงบอกตาว่า
ตาตาเดี๋ยวยายไปตามหลานมาช่วยนะรอแป๊บหนึ่ง หลานเอ้ยอยู่ไหนลูกมามามาเออมาช่วยยายกับตาดึงหัวผักกาดหน่อยแต่จับตรงนี้นะ
หลานจับเอวยาย
เอาเนี่ย
ยายจับเอวตา ทั้งสามคนออกแรงดึงพร้อมกัน
อ้าวอืบ อ้าวอืบ
แต่เจ้าหัวผักกาดก็ยังไม่ขยับอยู่ดี หลานจึงไปตามเจ้าสิงโต
นี่นี่เจ้าสิงโต เจ้าเป็นเจ้าป่า เจ้าต้องแข็งแรงมากแน่เลย เจ้าไปช่วยเราดึงหัวผักกาดได้ไหม
ได้สิข้าจะช่วยเจ้าเอง ได้ไหมป้าเอา ลองดูอีกทีนึงเอาหนึ่งสองสามเอา โอ้ยยายจะหมดแรงแล้วเนี่ยไปเรียกใครมาอีกดี
แต่เจ้าหัวผักกาดก็ยังไม่ขยับอยู่ดี เจ้าสิงโตจึงบอก
ข้าจะไม่ช่วยข้าจะไปตามเจ้าเสือเพื่อนของข้ามาช่วยเอง
เจ้าเสือ จับเอวสิงโต พากันไปดึงหัวผักกาดยักษ์ เจ้าสิงโตจับเอวหลาน หลานจับเอวยาย ยายจับเอวตา ทั้งห้าคนออกแรงดึงหัวผักกาด
เอาหนึ่งสองสามเอา เอาหนึ่งสองสามเอา โอ้ยโอ้ยแรงยายไม่ค่อยมีเอา เอา โอ้ยโอ้ย
แต่เจ้าหัวผักกาดก็ยังไม่ขยับอยู่ ดี ระหว่างนั้นมีเจ้ากระรอกน้อยวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นพอดี เจ้าเสือจึงพูดว่า
เจ้ากระรอกน้อย เจ้าช่วยเราออกแรงดึงหัวผักกาดให้เราหน่อยได้ไหม
เจ้ากระรอกน้อยจึงบอกไปว่า
ได้สิได้สิเราเป็นเด็กดีมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้ว
กระรอกน้อยจับเอวเจ้าเสือ เสือจับเอวสิงโต สิงโตจับเอวหลาน หลานจับเอวยาย ยายจับเอวตา เรามาช่วยกันออกแรงดึงหัวผักกาดยักษ์กันนะ เอา
สองสามเอาเออ เอาเออ เอาเด็กๆช่วยยายออกแรงดึงหน่อยลูกหนึ่งสองสามเอาเออ โอ้ยไม่มีเลยมามั่งไหนเด็กคนไหนอาสามาช่วยยายกับตาดึงมั่งยกมือขึ้นเลยลูก เอา เดี๋ยว ออกแรงดึงแรงๆนะต้องออกแรงดึงแรงๆส่งเสียงด้วยนะ เพื่อนๆช่วยเพื่อนๆหน่อยนะช่วยหน่อยโอ้ โอ้ยดีใจจังเลยตาจ๋ามาช่วยกันเยอะแยะไปหมดเลยเอาพร้อมหรือยังจับเอวไว้ลูกจับเอวไว้ โอ้เยอะมากเยอะมากพอหรือยังตาจ๋า อ้าวเอาเร็ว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  เอาพอเดี๋ยวเราส่งเสียงหุยเล่หุยพร้อมๆกันด้วยนะ อ่ะยังยังเหรอลูกตาจ๋าโอ้ยดีใจจังเลยวันนี้จะได้กินหัวผักกาดยักษ์แล้วเนี่ย อ่ะพอก่อนนะลูกนะ อ่ะ ไว้หัวต่อไปโตแล้วค่อยมาช่วยกันดึงอ่ะดูซิมันจะดึงได้ไหมอ่ะนับหนึ่งสองสามพร้อมๆกันนะลูกนะอ่ะ
หุย
หนึ่งสองสามอ่ะหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยเอ้าอื้อ
เล่ หุย
เย้เย้เย้ ได้หัวผักกาดใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โห ตาดูตาดูเย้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 
ทั้งหมดพากันดีใจ และช่วยกันแบกเอาหัวผักกาดยักษ์กลับบ้านด้วยความเบิกบาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อทุกคนออกแรงช่วยกัน ก็สามารถดึงหัวผักกาดขนาดยักษ์ออกมาได้สำเร็จ ซึ่งเป็นแนวคิดพื้นฐานของความสามัคคี ถ้าพวกเราร่วมมือช่วยกัน จะทำทุกอย่างสำเร็จได้แน่นอน
ขอเสียงปรบมือให้นิทานเรื่องหัวผักกาดยักษ์
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อพวก
คุณครูท่านนี้ใครรู้บ้างว่าคุณครูท่านนี้เขาแสดงเป็นอะไรคะ ต้องมีค่ะด้วยนะคะเป็นอะไรคะยกมือค่ะ เป็นใครคะ เป็นใครคะ
คุณตา คุณตาค่ะ
คุณตาค่ะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยใครรู้บ้างคุณตา คุณตาภาษาอังกฤษว่าอะไร ใครรู้บ้าง เอย่าชวนหรือเปล่าคะ คุณตาภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
คุณตา
คุณตา ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ grand อะไร grand อะไรนะโอ้มีคนยกมือค่ะจะเอาเฉพาะคนที่ยกมือนะคะลูก
Father.
โอ้โห grandfather เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ แล้วใครรู้บ้างคุณตาใครแสดงเป็นคุณตาคะ ใครคะ ใครแสดงเป็นคุณตาคะ
ผู้หญิง ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ คนต่อไปค่ะคนที่สองยกมือขึ้นค่ะ อ่าของคนนี้นะคุณยายภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
แก้ผ้าเถอะ
Grandmother โอ้โห ไม่เสียชื่อที่อยู่ K มาสองคนเมื่อกี้นะอย่าให้เราเสียชื่อนะเราอยู่ เค ทู มาก่อนตอนนี้เราขึ้น เค ทรี แล้วใคร เป็นครูหญิงที่ไหนล่ะลูก เดี๋ยวคุณครูท่านนี้แสดงเป็นอะไรคะ โอ้เริ่มมีเสียงใครรู้บ้างยกมือขึ้นแสดงเป็นอะไรคะ เป็นใครคะ เป็นใครคะ
หลังครับ
หลานครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เย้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 ใครรู้บ้างหลาน หลานภาษาอังกฤษว่าอะไร ใครรู้บ้าง หลาน ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรอ่ะใช่เลยค่ะอิงโออ่ะสิงโตภาษาอังกฤษว่า เอาดังๆที่มันไม่ได้ยินสิง สิงโตภาษาอังกฤษว่า สิงโตภาษาอังกฤษว่า Lion เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไป